สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผมมาพ้อกับเก้งน้อยคือเก่าครับผมกับบรรยากาศยามแลงๆของเฮานะครับผมมื้อนี้ครับเก้งน้อยได้ ตำปูม้ากุ้งสดนะครับผมมาฝากพี่ตอนน้อง แต่บอกก่อนว่าเก้งน้อย บ่ได้เฮ็ดเองเด้อครับเมนูนี้ ซื้อมาครับเก้งน้อยไป เฮ็ดธุระมานะครับผมพ่อแม่พี่น้องก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆนะครับผม ก็อ่ะ ซื้อกินก็แซ่บคือกันครับพ่อแม่พี่น้อง แนวซื่นแนวส่วงเนาะตำกุ้งสด แซ่บๆนำกันครับ โอ้ดึกกุ้งก่อนเลยครับพ่อแม่พี่น้องเลย กุ้งหวานคักครับ บ่คาวเลยพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ซื้อเอาก็แซ่บอยู่เนาะครับเนาะ พี่น้อง สดเอาจักคำก่อนครับ กินกับผักสลัด เข้ากันเข้ากันครับ ปูม้า ทั้งกุ้งทั้งปูม้าครับพ่อแม่พี่น้องสดทั้งสองครับ บ่คาวเลยครับผม ครับ จ้ำน้ำคำใหญ่ๆ กับผักสลัด ซดเอาก่อนครับพี่น้องเอ้ย สูดเอาน้ำเพิ่นมีแฮงคักครับ กินกับผักสดๆ ล้างใหม่ๆ เนาะ ใส่ไหลบัวนำครับพี่น้อง นี่ครับ ซดใส่ครับผม อย่าไปย้านมันเบิด กินบ่เบิดสู่คลิปบ่เก่งก็ได้ <laughs> มันหลายครับพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นหยังหรอกครับ เป็นหยังคือเฮ็ดหลาย เพราะว่า โอ้ แนวอยู่แนวกิน กินแซ่บ อย่าให้กินให้มันเหลือ เพราะว่ากินแซ่บ กินเบิด เพราะว่ากินบ่อิ่มนะครับพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นแนวนี้เด้ โบราณเพิ่นว่า ความเผ็ดนี่เริ่มมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ผักกะปิวแล้วครับ มือเป็นซูน ขออนุญาตเช็ดเหงื่อด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง กินเผ็ดๆนี่ เหงื่อออกดีขนาดครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดูดเอาปูม้านี่ครับ ราดน้ำ ปูม้าราดน้ำ มือคุยเบิ่งก่อนนะ นี่ ข้าวกะติดมือครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาข้าวเย็นมาอุ่นครับ ข้าวเย็นฮ้อนๆ เนี่ย คุยน้ำใส่ครับ สุดเท่านั้น ความแซ่บ มีผักบุ้งนะครับ ซดเอาข้าวโพดนะครับ ปลาเก็นแตกครับพี่น้อง กุ้งสดหวานๆ ไม่คาว คุยน้ำปลาแดก แซ่บดูดนิ้วอีกแล้ว กินได้ซุมื้อครับ ตำบักหุ่ง บ่มีเบื่อครับ พอๆ กันกับก้อยกับลาบแหละ เข้าท่าครับ แซ่บ ดูดเอาอีกก่อน โอ้ พี่น้อง พอจะกินเบิดโตไปแล้ว กะปูก็ได้ ก็พอดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ต้อนน้องครับผม เก้งน้อยก็ดีใจแล้วนะครับผม เห็นพ่อแม่มักชื่นชอบชื่นชมเก้งน้อยนะครับผม เก้งน้อยก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อ ที่เป็นกำลังใจ ให้กำลังใจเก้งน้อยมาโดยตลอดนะครับผม ทั้งกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ดีใจหลายครับพ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยก็ขอให้พี่ให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม อย่าได้เจ็บ อย่าได้ป่วย อย่าได้ไข้นะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนนะครับผม สำหรับเก้งน้อยก็ได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ต้อนน้องแล้วนะครับมื้อนี้ คลิปหน้าสิได้เมนูใดมาฝากพี่ต้อนน้องก็ขอพ่อแม่พี่น้องรอรับชมกันได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เก้งน้อยก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ